สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนในโอกาสวันเอกราชของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลลอฮ์ที่สองอิบนูอัลฮุชัยแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนกรุงอัมมาน ในโอกาสวันเอกราชของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนหม่อมฉันมีความยินดียิ่งที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวจอร์แดน สัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนได้ดำเนินมาอย่างแน่นแฟ้นเป็นเวลายาวนานบนพื้นฐานของความเข้าใจอันดีและความเคารพซึ่งกันและกันอีกทั้งความร่วมมือของเราได้พัฒนาก้าวหน้าและขยายตัวอย่างมากในหลากหลายด้านทั้งในด้านการค้าการท่องเที่ยวการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและวัฒนธรรม หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันประเทศของเราทั้งสองจะสร้างความเจริญรุดหน้าในการสร้างเสริมมิตรภาพและแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นในการสร้างความร่วมมือระหว่างกันเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการของประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพพลเอกสนั่นมะเริงสิทธิ์ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนในการพระราชทานเพลิงศพพลเอกสนั่นมะเริงสิทธิ์ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงกลาโหมซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหลอดเลือดสมองตีบเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ แปดสิบสอง ปี พลเอกสนั่นมะเริงสิทธิ์เกิดวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สาม และโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ สิบสี่ นอกจากนี้ยังสำเร็จหลักสูตรการรบพิเศษและหลักสูตรการปฏิบัติการทางจิตวิทยาและช่วยเหลือประชาชนจากกองทัพบกสหรัฐและอีกหลายหลักสูตรจากสถาบันในประเทศ พลเอกสนั่นเข้ารับราชการเป็นนายทหารเหล่าทหารราบในปี สองพันห้าร้อยสิบ และดำรงตำแหน่งสำคัญทางการทหารอาทิผู้บังคับกองพันผู้บังคับการกรมผู้บัญชาการกองพลแม่ทัพภาคที่สองและเกษียณราชการในตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า พลเอกสนั่นเป็นนายทหารผู้ปฏิบัติงานทั้งด้านการทหารและการพัฒนาประเทศด้วยความกล้าหาญซื่อสัตย์สุจริตได้รับพระมหากรุณาธิคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีเหรียญรามาลาเข็มกล้ากลางสมรเป็นเกียรติยศแห่งความกล้าหาญในการปกป้องอธิปไตยของชาติ นอกจากนี้ยังมุ่งมั่นอุทิศตนสนองงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จบจนวาระสุดท้ายของชีวิต สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหก นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปยังชั้น หก คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจนีวา นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส ทอดพระเนตรกระบวนการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ของมหาวิทยาลัยเจนีวา ตามคำกราบทูลเชิญของคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจนีวา เพื่อนำเสนอองค์ความรู้ทางวิชาการในการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติขั้นสูง ภายในห้องปฏิบัติการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้เกิดความก้าวหน้าไปอีกขั้นในวงการวิทยาศาสตร์ไทย ในการนี้คณะเภสัชศาสตร์นำเสนอห้องปฏิบัติการเฉพาะทางที่ใช้สำหรับการแยกและทำให้สารต่างๆบริสุทธิ์ โดยใช้เทคนิคโครมาโตกราฟีของเหลวความดันสูง ซึ่งเป็นเทคนิคทางเคมีที่ใช้สำหรับแยกสารต่างๆที่ผสมอยู่ในตัวอย่างสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ โดยใช้ของเหลวเป็นตัวพาและอาศัยความดันสูงช่วยให้สารไหลผ่านระบบได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประกอบกับเครื่องมือสำหรับตรวจวัดมวลโมเลกุล เพื่อตรวจสอบและวิเคราะห์โครงสร้างของสารประกอบขั้นสูง ห้องปฏิบัติการแรกที่ทอดพระเนตร เป็นห้องสกัดแยกสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เป็นห้องปฏิบัติการที่ใช้สำหรับแยกสารและสกัดสารสำคัญที่อยู่ในพืชที่ยังไม่บริสุทธิ์ นำไปเข้ากระบวนการโครมาโตกราฟีที่ใช้การแยกด้วยคอลัมน์ตัวทำละลาย ภายใต้ความดันสูง และได้สารที่บริสุทธิ์หลากหลายชนิด โดยในขั้นตอนการสกัดนี้ ใช้เครื่องมือชนิดพิเศษในการสกัดสารอัตโนมัติ โดยสามารถเลือกใช้อุณหภูมิในการสกัดได้ทั้งอุณหภูมิต่ำและอุณหภูมิสูง และเลือกใช้ตัวทำละลายที่มีขั้วต่างกันได้หลายชนิด เพื่อให้การสกัดมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะทำให้ได้สารที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพต่างๆ เช่นสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านแบคทีเรีย หรือสารที่ใช้ทำยา อาหารเสริม หรือเครื่องสำอาง ห้องปฏิบัติการที่สอง เป็นห้อง Nuclear Magnetic Resonance หรือ เอ็น เอ็ม อาร์ เป็นห้องปฏิบัติการที่ใช้สำหรับตรวจสอบโครงสร้างของโมเลกุล โดยเฉพาะสารอินทรีย์บริสุทธิ์ที่แยกได้จากห้องปฏิบัติการแรก โดยใช้เครื่อง เอ็น เอ็ม อาร์ ในการตรวจสอบโครงสร้างของสารระดับโมเลกุล ด้วยสนามแม่เหล็กแรงสูง และคลื่นวิทยุ ซึ่งจะช่วยให้รู้ว่าอะตอมเรียงตัวกันอย่างไรในสารประกอบ ซึ่งเครื่อง เอ็น เอ็ม อาร์ เป็นเครื่องมือสำคัญมากในวงการเคมีชีววิทยาและยา ซึ่งมีลักษณะเหมือนถังสูง ภายในมีสนามแม่เหล็กกำลังแรงสูง มีระบบควบคุมอุณหภูมิอย่างแม่นยำ พร้อมกับระบบป้องกันสนามแม่เหล็กภายในเครื่อง เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งาน ห้องปฏิบัติการที่สาม เป็นการทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพของสารในห้องเซลล์ไบโอแอสเซย์ ห้องนี้คือห้องทดสอบความสามารถของสารในการฆ่าหรือยับยั้งเซลล์มะเร็ง และตรวจสอบว่าเป็นอันตรายต่อเซลล์ปกติหรือไม่ โดยใช้แผ่น เก้าสิบหก หลุมเพาะเซลล์ และใช้เครื่อง Microplate Reader ตรวจวัดผล พร้อมทั้งใช้กล้องจุลทรรศน์ช่วยดูรูปร่างของเซลล์ที่เปลี่ยนไป เพื่อช่วยวิเคราะห์ผลการทดลอง ห้องปฏิบัติการที่สี่ เป็นห้อง Mass Spectrometer คือห้องที่ใช้ตรวจวิเคราะห์องค์ประกอบของสารในระดับโมเลกุล ซึ่งมีการนำเครื่องมือสำคัญอย่าง คิว ทอล์ก เอ็ม เอส มาใช้ในการแยกสารและวิเคราะห์มวลได้อย่างแม่นยำ เหมาะกับการศึกษาสารจากพืช หรือการศึกษากระบวนการเมตาบอลมิกส์ คือกระบวนการเปลี่ยนแปลงสารประกอบสำคัญในพืช เครื่องมือดังกล่าวนี้ใช้ในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับยา อาหาร สมุนไพร และชีววิทยา ช่วยให้รู้ว่าสารต่างๆที่อยู่ในตัวอย่าง คือสารประเภทใด มีมวลโมเลกุลเท่าใด และสามารถใช้ในการตรวจวัดเป็นปริมาณได้ด้วย ทั้งนี้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางยาของไทย ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดูแลสุขภาพของประชาชน จึงทรงมุ่งมั่นแสวงหาความร่วมมือกับองค์กรนานาชาติอย่างจริงจัง เพื่อกระตุ้นให้เกิดการขับเคลื่อน การวิจัยและพัฒนายา ลดการนำเข้าจากต่างประเทศ ตลอดจนเข้าถึงยาที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอ อันจะส่งผลให้เกิดความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเพิ่มความสามารถในการรักษาโรคอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส
ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดศาลาปฏิบัติธรรมพระธรรมจาริกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดศาลาปฏิบัติธรรมพระธรรมจาริกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยณที่พักสงฆ์พระธรรมจาริกปางแกหมู่ที่เจ็ดบ้านปางแกตำบลทุ่งช้างอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน จังหวัดน่านได้สำรวจพื้นที่อาสมที่พักสงฆ์พระธรรมจาริกปางแกเรียบร้อยแล้วเห็นว่าเหมาะสมดำเนินโครงการสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากอาสมที่พักสงฆ์พระธรรมจาริกปางแกยังขาดแคลนศาลาสำหรับปฏิบัติธรรมและใช้เป็นสถานที่เผยแผ่หลักธรรมคำสอนแก่กลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ดังกล่าวและพื้นที่ใกล้เคียง ศาลาปฏิบัติธรรมเป็นสถานที่ที่พระธรรมจาริกใช้เผยแผ่พระพุทธธรรมคำสั่งสอนประกอบศาสนกิจทางพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์กลางของชุมชนเป็นที่พึ่งทางจิตใจของประชาชนในพื้นที่ตลอดจนเป็นสถานที่หารือร่วมกันในการป้องกันเพื่อแก้ไขปัญหาของชุมชนและประชาชนบางส่วนที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยได้ขอความอนุเคราะห์จากกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยช่วยออกแบบอาคารและควบคุมการก่อสร้างดังนี้ แบบอาคารทรงไทยล้านนาประยุกต์สองชั้นยกพื้นสูงใต้ถุนโล่งกว้าง สิบ เมตรยาว สิบสี่ เมตรมีระเบียงทางเดินรอบอาคารพื้นสำเร็จรูปหลังคาเมทัลชีตใช้งบประมาณก่อสร้าง สอง ล้านบาทเศษ อาคารห้องน้ำโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดน่านได้สรุปรูปแบบอาคารห้องน้ำเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมจำนวนสี่ห้องมีทางเดินรอบอาคารบนหลังคาอาคารมีแท้งน้ำใช้งบประมาณก่อสร้าง ห้าแสน บาท วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารและวัดศรีโสดาพระอารามหลวงจัดส่งพระภิกษุสามเณรไปปฏิบัติศาสนกิจเผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎรและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่สูงของประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด จนถึงปัจจุบันเพื่อให้ราษฎรและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่ราบสูงได้น้อมนำหลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องและเกิดความสงบสุขแก่ชุมชนตลอดไป อาสมพระธรรมจาริกบางแกก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตั้งอยู่บนยอดป่าดอยภูคาและป่าผาแดงมีประชากรเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ครอบครัว และ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คน ส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาและนับถือบรรพบุรุษประมาณร้อยละเก้าสิบ ชาวบ้านร่วมกันสร้างศาลาบำเพ็ญบุญแบบชั่วคราวด้วยหญ้าคากว้าง หก เมตร ยาว แปด เมตร จำนวนหนึ่งหลัง เพื่อใช้เป็นสถานที่อบรมศีลธรรมให้กับเยาวชนและราษฎรในพื้นที่ และประกอบพิธีกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องจากอาสมตั้งอยู่บนดอยสูงมีลมพัดผ่านค่อนข้างแรงทำให้ศาลาได้รับความเสียหายต่อมาจึงมีการก่อสร้างอาคารด้วยปูนแทนอาคารหลังเดิมสองหลังพร้อมอาคารห้องน้ำสี่ห้อง
นายชนรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พระพุทธศาสนาแห่งชาติ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ